วันจูจีสวัสดีค่ะ
กินข้าว
วันนี้ Sumin จะมาทำอะไรคะ เก็บกะเพราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนกะเพราอยู่ไหนมาถือใช่ไปถือไป นี่กะเพราอยู่ตรงไหนเอ่ยกะเพราที่สวนคอน ทาวน์เฮาส์ของพวกเรานะคะ อันนี้ค่ะกะเพรามีไม่หยิบเลยค่ะ อันนี้นะลูก เก็บกะเพรา ไปใส่ถ้วยนะ โอเค เก็บเลยแม่ช่วยเก็บไหม ไม่ช่วยด้วย เก็บกะเพรานะคะ เก็บใบกะเพรา อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใบยี่หร่านะลูกไม่เหมือนกัน อันนี้ใบกะเพราต้นนี้
ไปที่หลัง
ใช่ อันนี้ใบยี่หร่า อันนี้ใบกะเพรา หอมไหมลูก
หอม
หอมไหม มิมี่จะมาทำอะไรวันนี้ข้าวผัดกะเพราใช่ไหมลูก
เข็ดแหละ
เสร็จแล้ว เอาแค่นี้เหรอ เอาอีกได้ไหมคะ เอาอีกหนึ่งโอ้ได้ใบกะเพราแล้ว เดี๋ยวเราไปทำผัดกะเพรากันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Sumin จะมาล้างใบกะเพรานะคะ ทำความสะอาดซะหน่อยหนึ่ง เปิดน้ำ
ใช้บน
ไม่ต้องใช้นั้นมันเป็นที่ล้างจาน เปิดน้ำนะคะ โอเค ล้างกะเพรา ปิดน้ำเลยค่ะ โอเค แล้วก็ใส่
เขียนอะไร
เอาน้ำออกเหมือนเดิม
เอาน้ำออกเริ่ม
ใช่ ใช่ ทำแบบนั้น อู้กะเพราสกปรกมากเลย เห็นไหมเนี่ย น้ำสกปรกมากเลย เราเลยต้องล้างผัดกะเพรา โอเค เดี๋ยวล้างอีกรอบนึง โอเคนะคะ ได้แล้ว มา ใส่กันนี้ ใส่ถ้วย เดี๋ยวเราจะหั่นกะเพรานิดหน่อยเนาะ เพราะว่ามิมิไม่ชอบกิน ไม่ชอบกินผัก ก็เลยต้องหั่นผักให้เด็กๆหน่อย เดี๋ยวเราจะมาหั่นกะเพรากัน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ที่เราหั่นเสร็จแล้วก็อยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง อันนี้กะเพราอยู่นี่ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะ นี่คืออะไรคะ หมู
หมู
และนี่อะไรคะ หอมหัวใหญ่
ทำทุกอย่าง
เพราะซูมินไม่กินกระเทียมนะคะ อันนี้คืออะไรกะเพราที่มิมิไปเก็บมา
อันนี้คืออะไร
ใช่ไหมคะ ซีอิ๊วดำค่ะ
นี่คืออะไร
อันนี้คือช่อฝาเขียวค่ะ ซอส อันนี้คือน้ำมัน แล้วอันนี้ก็คือซอสหอยนางรมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำผัดกะเพรากัน โอเค
โอเค
ไหน เราทำผัดกะเพรากันใช่ไหมคะ ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปก่อนใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
น้ำมันใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ ตอนนี้กระทะยังไม่ร้อนนะ กระทะไฟฟ้าร้อนยาก ใส่ลงไป ใส่ไปให้หมดเลย ใช่ ระวังมือนะ ระวังมือร้อนนะ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนนะ ตอนนี้ Sumin ก็เลยเอากลัวร้อนใช่ไหมลูก เอาอะไรมาใส่คะ ไหนให้ดูดิ เอาปลอกแขนมาใส่ ไหนโชว์ปลอกแขนหน่อยค่ะ ใช่ ปลอกแขน เดี๋ยวมิจะทำผัดกะเพราเนาะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว น้ำมันเริ่มร้อนแล้วใส่น้ำมันนิดหน่อยเดี๋ยวอ้วน จ้า เป็นน้ำมันคาโนล่า
มีทำให้สิ
ที่ต่อสุขภาพค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก ใส่ต้นหอมลงไป ใส่หอมลงไปลูก เป็นผัดกะเพราเด็กนะคะ เราก็เลยจะไม่ใส่ กระเทียม เพราะว่าเขาไม่กิน ใส่หมดยังคะ
หมดเลย
หมดแล้ว มีไม่คนค่ะ คนเลย คนนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะ ไฟยังไม่ค่อยร้อนเลยลูก เดี๋ยวรอให้ไฟมันร้อนก่อนโอเค เดี๋ยวรอให้ไฟมันดังก่อนแล้วเดี๋ยวเรา ไฟเริ่มร้อนแล้วนะ ระวังนะ เริ่มระวังนะคะ ไฟเริ่มร้อนแล้ว โอ
อะไรอ่ะ
้ แล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยลูก ใส่ลงไปให้หมดเลยหมูใช่หมู
นี่เหรอ
ใช้มือทำ ใช้อันนี้ได้ไหมเทลงไปแบบเนี้ย
ได้
ใช่ เทลงไปให้หมดเลย หมดแล้ว หมู มีไม่ผัดเลยค่ะ ผัดเลยค่ะ ผัดเลยนะลูก ผัดอีกค่ะ ใส่น้ำมันลงไปหน่อย โอเค ผัดอีกแล้วลูก
เขียนโค้ด มันเขียนอะไรอ่ะ
ซอส เดี๋ยวแม่ใส่ซอสให้
จะมีไม่ใช่โค้ด
เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวค่อยใส่ลูก มีไม่ทำแบบนี้ก่อน ผัดหมูก่อน อ๋อ มันจะไม่ได้เรื่องนะคะ แม่ช่วยนะคะ เพราะมันร้อน มีมี่ใส่ซอสค่ะ ซอสอันนี้นะคะ อยู่ดู ซอสอันนี้มันจะเป็นซอสมะที่เราผสมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีซอสถั่วเขียว ซอสฝาเขียว ซอส
เดี๋ยวมีไม่ทำให้นะ
ปรุงรส ใช่ แม่ทำให้นะ
เดี๋ยวมีไม่ทำให้
มีมี่คนนี้ อันนี้คือเชฟ Sumin นะคะ โอเค ได้เรื่องไหมน่ะ โอ้ เดี๋ยวแม่ทำให้นะ เดี๋ยวมีมี่รอใส่ผัดกะเพรานะ ร้อนเหรอลูก
คัน
เพราะว่ามีมี่แพ้เจลแอลกอฮอล์นะลูก เวลาไปโรงเรียน บอกคุณครูว่ามีมี่แพ้เจล มันจะเค็มไหมเนี่ย เค็มไปก็ไม่อร่อยเนาะ มันเป็นผัดกะเพราใส่หอมใหญ่ไม่ใส่กระเทียม ให้เด็กๆกิน เด็กๆ
ดูหมีมีทำให้
เดี๋ยวมีมี่ทำให้ ไหนข้าวก็จะมีบาเล่ เป็นบาเล่นิดหน่อย มีข้าวบาเล่ลงไปด้วย เอาใส่พริกอันนั้นด้วยเหรอ ใส่ข้าวลงไป อันนี้ผัดเลยค่ะ ไฟเริ่มร้อนแล้ว ระวังมือนะ เดี๋ยวแม่ทำให้ดีกว่า มันร้อน ข้าวผัดกะเพราคลุก ใครชอบกินบ้าง ข้าวผัดกะเพราคลุก <laughs> ข้าวผัดกะเพราคลุก ใส่ข้าวอีกหน่อยนึงเพื่อความอร่อย เพราะมันเดี๋ยวมันเค็มเกินไป จริงๆสีเนี่ยมันมาจาก ซีอิ๊วดำ ใช่ไหมคะลูก ซีอิ๊วดำมันรสชาติเป็นไงหวานหรือเค็มลูก ฮะ
แม่
อุ้ย เดี๋ยวระวังร้อนนะ เดี๋ยวเราใส่ เสร็จแล้วเราใส่ ผัดกะเพราลงไปที่มีเก็บ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ให้หมดเลย
แม่กินข้าวมันหนึ่งเกียได้ไหม
กินข้าวได้ในแพดได้ไหม
ได้สิ
<laughs> ได้สิ จ้ะ ถามเองตอบเอง
แม่เขียนแล้วมานั่งดูหน่อย
ไปล้างมือก่อน เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลย โอเค อันนี้เป็นผัดกะเพราที่ทำเสร็จแล้วนะคะ
กินในเผ็ดได้
ไหนมีลองชิมซิผัดกะเพราอร่อยไหม
กินได้ในเผ็ดได้
มันอยากเล่นแต่ iPad นะคะ อร่อยไหมคะ บ๊ายบาย
บายบาย